ร้องเพลงตะวันลับฟ้านะจ๊ะเพื่อนเพื่อน
ตบมือให้หน่อย
โอ้ตบมือหน่อย
ตอนทานข้าว
แสงสุริยาจนลาเหลี่ยมโลกลมเอ็นไทยลมใบโยกลมโชยโบกพัดผิวลิ้วมา จากจันเรไร รำร้องกองพนา แส
เอาเลย
งสุริยา นึกว่าดนตรีสวรรค์ เย็นค่ำลงมายิ่งพา ใจเต้น เมื่อลมพัดเย็นเย็นเคยว่ายน้ำเล่นเคียงคู่สุขสันต์ พวกเราสองคน แควควายไปล้อลำธารเคยดื่มนมวัวสาบานเห็นทุกวันและเศร้าใจ โอ้พี่จ้าพี่เอ๋ยลืมง่ายจังเลยเปลี่ยนคู่เฉยโอ้ใจน้อยใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวดายคิดถึงแทบตายน้ำตาไหลริน มองหมู่นกกาทลาลองลอง จับคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับน้องคอยร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่จ้าน้องเฝ้าทำมน จะคอยจนชั่วชีวิตตราบชั่วฟ้าดินน้องลืมไม่ลงขอบคุณค่ะ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ไม้มาใกล้กลับ มาลาลับเสร็จเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแผล ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษาลาบวช ปวดใจแท้ ไม่แน่ไม่นึก สึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาวรณ์เมื่อหลอกลอนตัวเรา ให้ฟ้าวรอวาดวิมานเอาไว้ วิไลรู้จะเคียงคู่แนบข้างสร้างเรือนหอ เหมือนจุดตำโต โลกให้โรฟันค้างเลิกนางไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนว เปลี่ยนทางแต่งงานใหม่ เขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไป
ครับทานข้าวครับ
ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนเพื่อน
ครับ
ขอบคุณคุณครูทุกคน
ขอบคุณครับ ขอชื่อหน่อยขอชื่อหน่อย
เด็กหญิงดัดชื่นชมค่ะบ้าน
ดัดชื่นชม
จ้าอยู่บ้านดนตึบหมู่
บ้าน
1ตำบลกดหวายค่ะ
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอายุ
อายุ64แล้ว
64แล้ว
จ้า
จ้าขอบคุณหลาย ค่ะบ๊ายบาย